ชมครับไปที่เรื่องของความเชื่อกันสักนิดนึงนะฮะคนบางคนเนี่ยนะบอกว่าทำอะไรเนี่ยถ้ามีของที่เราเป็นเครื่องยึดเหนี่ยว
เครื่องยึดเหนี่ยว
จิตใจอ่ะมันจะประสบความสำเร็จ
ค่ะ
นะฮะหนึ่งในนั้นก็คือทีมฟุตซอลของไทยเหมือนกันเนี่ยนะฮะผู้จัดการทีมฟุตซอลไทยเนี่ยล่าสุดเนี่ยนะฮะพาทีมฟุตซอลไทยไปฟุตซอลโลกได้
ค่ะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวเนี่ยนะฮะคุณอำนวยวิเสมอวงศ์เนี่ยนะฮะพาไปดูนะครับว่าท่านผู้จัดการทีมเนี่ยเขาพกสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเขามีความเชื่ออะไรนอกจากฝีมือแล้วมันต้องมีดวงด้วย
อะไรเนาะ
ไปติดตามกันครับ
ค่ะ
การที่เข้ามาทำในสิ่งที่เรารักในสิ่งที่เราจะทำให้คนไทยทั้งประเทศมีความสุขนั่นแหละคือจุดหมายของพี่สุทิน พี่ประกาศตลอดว่าก่อนพี่สุทินตายเนี่ยหรือเสียชีวิตขอให้นำฟุตซอลทีมชาติไทยได้เป็นแชมป์โลก
นี่คือคำประกาศชัดๆของคุณสุทิน บัวตูมผู้จัดการทีมฟุตซอลทีมชาติไทยหลังพาทีมฟุตซอลไทยเพลย์ออฟเอาชนะอิรักรวมผล2นัดด้วยสกอร์ 11-2 ทะลุเข้าไปเล่นในศึกฟุตซอลชิงแชมป์โลก 2021 ที่ลิทัวเนียเป็นเจ้าภาพ และถือเป็นการไปเล่นชิงแชมป์โลกเป็นสมัยที่ 6 แต่ยังมีอีกอย่างหนึ่งที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จครั้งนี้ซึ่งคุณสุทินเปิดเผยกับเราว่า ก่อนการเดินทางครั้งนี้ตนได้นำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ติดตัวไปด้วยเพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจมีทั้งเกจิอาจารย์ชุดเบญจภาคี 5 ชุด 99 องค์ไปลุย UAE เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับน้องๆนักฟุตซอล สำหรับพระเครื่อง 99 องค์มีทั้งสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เกตบัวตูมพระผงสุวรรณวัดพระศรีมหาธาตุจังหวัดสุพรรณบุรีสมเด็จนางพญาจังหวัดพิษณุโลกพระกำแพงซุ้มกอพระรอดลำพูนอายุกว่าพันปี พระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มจังหวัดกาญจนบุรีพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังพระร่วงเปิดโลกจังหวัดสุโขทัยอายุกว่า 1,200 ปีและขุนแผนพรายกุมารหลวงปู่ทิมจังหวัดระยอง
ก็เอาสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมเชื่อมั่นในพุทธคุณบารมีของพระอันศักดิ์สิทธิ์คนไทยเราเนี่ยนับถือศาสนาพุทธดังนั้นจึงมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยึดเหนี่ยวจิตใจแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรามีพระดีแล้วเราก็ต้องเป็นคนดีด้วยจิตใจเราดี มุ่งมั่นทำอะไรทำด้วยจิตวิญญาณและความจริงใจและเต็มใจจากใจแล้วเราทำแล้วเราไม่ได้คาดหวังว่าจะได้อะไร และสิ่งเหล่านี้คือเป็นสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดแรกกันหลายฝ่ายเขาก็วิจารณ์ว่า ไทยคงจะสู้ไม่ไหวเพราะอิรักเก่งเหลือเกินในตะวันออกกลางนะฮะ แต่ผมก็ภาวนาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมคล้องไปเนี่ยคือพระเบญจภาคี ทั้ง5ชุดแล้วก็พระต่างๆที่ได้มาสมัยคุณทวดคุณพ่อเนี่ยนะฮะไม่ได้ซื้อหาแล้วก็คล้องไปในสนามขอให้ชนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอให้ไทยชนะและก็เข้าไปสู่รอบไปแข่งที่ชิงแชมป์โลกที่ลิทัวเนียให้ได้นะครับแล้วก็แมตช์แรก เราเจออิรักนะครับคิดว่าเขาแพ้หลายคนก็ว่าแพ้ แต่เราเป็นประวัติศาสตร์ชนะไป 7-2 นะครับแล้วแมตช์ที่2ชนะไป 4-0 ซึ่งถือว่าเกินความคาดหมายและเป็นสิ่งที่ผมคิดว่ามหัศจรรย์แล้วก็ผมก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในคอที่ผมคล้องเข้าไปใน99องค์เนี่ยแบบเป็นสิ่งที่แต่ผมมั่นใจอะแหละครับมั่นใจ สมเด็จวัดระฆังโคสิตารามนะครับชุดเบญจภาคี หลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่จังหวัดระยองและเบญจภาคีเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลวงปู่ ไข่วัดเชิงเลนนะครับแล้วก็หลวงปู่กลั่นวัดพระญาติยกตัวอย่างนะฮะแล้วก็จะมีพระปิดตาต่างๆก็สิ่งเหล่านี้ทำให้ผมเชื่อมั่นโดยเฉพาะอย่างยิ่ง หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วพิมพ์สะดุ้งกลับคือจากเรื่องร้ายกลายเป็นดีเนี่ยผมเชื่อมั่นนะฮะผมเชื่อมั่นทุกครั้งเรื่องร้ายกลายเป็นดีแพ้เป็นชนะทุกครั้งเลยนะครับทำฟุตซอลผมเป็นผู้จัดการมาปีกว่าเนี่ย14 ครั้ง ระดับนานาชาติแพ้เพียงครั้งเดียวนะครับ
โดยบิ๊กสุเปิดเผยเพิ่มเติมว่าระหว่างแข่งขันตนนำพระมาช่วยและสวดมนต์ช่วยลูกทีมตลอดทุกเกมและแน่นอนไปลิทัวเนียครั้งนี้ตนจะนำติดตัวไปเช่นเดิมลุ้นทีมชาติไทยไปถึงรอบรองชนะเลิศให้ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงจะนำฟุตซอลไทยไปสู่ชัยชนะแคล้วคลาดต่ออุปสรรคราบรื่นความสำเร็จและนำชัยกลับมาสู่ประเทศไทย
ผมคิดว่าจะนำเชิญเหมือนเดิมทั้ง 99 องค์ทั้ง 5 ชุดเบญจภาคีที่ผมยึดมั่นเชื่อมั่นและศรัทธานะครับก็คือจะนำไปลิทัวเนียด้วยแล้วก็ จะ อันดับที่สำคัญที่สุดคือแรงใจจากพี่น้องคนไทยทั้งประเทศที่จะให้แรงใจเชียร์ฟุตซอลที่เป็นพืชที่พึ่งหวังและจะทำให้คนไทยมีความสุขได้ผมมั่นใจและผมปฏิญาณและผม บูชาพระทั้งหมดแล้วนะที่ผมมีอยู่ขอให้นำความสุขมาสู่คนไทยนำแชมป์กลับมาสู่คนไทยแชมป์โลกกลับมาให้คนไทยผมมีความสุขละอย่างอื่นผมไม่ต้องการ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดของผู้จัดการทีมจะช่วยทีมชาติไทยได้มากแค่ไหนต้องติดตามฟุตซอลชิงแชมป์โลก 2021 ที่จะมีขึ้นระหว่างวันที่ 12 กันยายน ถึง 3 ตุลาคมนี้ที่ประเทศลิทัวเนีย ไทยนั้นอยู่อันดับ 17 ของโลก อยู่ในกลุ่ม C ร่วมกับโปรตุเกสอันดับ 5 ของโลก โมร็อกโกอันดับที่ 19 ของโลก และหมู่เกาะโซโลมอนอันดับที่ 48 ของโลก อำนวยวิเศษเมืองวงศ์สำนักข่าวไทยอสมทรายงานครับ